สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูรสและก็คุณครูปรางอีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ศึกษากันค่ะ ซึ่งกิจกรรมการทดลองของเราในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆทุกคนนะคะ ไปศึกษาโครงสร้างของเมล็ดค่ะ อ่า เมล็ดคืออะไร เมล็ดพืชนะคะก็คือสิ่งที่เรานะคะนำไปเพาะปลูกนะคะ เพื่อให้ได้ต้นพืชชนิดนั้นๆมาค่ะ ซึ่งเมล็ดนะคะก็จะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ของพืชนั่นเองค่ะ ซึ่งภายในเมล็ดนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เราจะไปศึกษาพร้อมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำการทดลองนะคะ ก็จะมี หนึ่งเลยค่ะ เมล็ดถั่วเขียว สอง ใบมีดโกนนะคะ สาม น้ำเปล่าค่ะ และสี่นะคะ ก็คือภาชนะสำหรับแช่เมล็ดถั่วค่ะ ขั้นตอนการปฏิบัติการทดลองของเราจะมีอะไรบ้างนั้น เราไปศึกษาพร้อมกันเลยค่ะ วิธีการปฏิบัติการทดลอง ให้นำเมล็ดถั่วเขียวไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้เปลือกของเมล็ดถั่วเขียวมีความอ่อนนิ่มค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆสังเกตและก็วาดรูปลักษณะภายนอกของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ซึ่งจะสังเกตเห็นเปลือกหุ้มเมล็ด ใบเลี้ยงของเมล็ด และรอยแผลหรือว่าขั้วของเมล็ดนะคะ ขั้นตอนที่สาม ใช้ใบมีดนะคะ กรีดบนเปลือกเมล็ดถั่วเขียว แล้วแยกเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ออกให้เป็นสองส่วน ในการผ่าเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ต้องระวังไม่ให้ต้นอ่อน ภายในเมล็ดหลุดออกจากใบเลี้ยงนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ให้สังเกตรากแรกเกิด ยอดแรกเกิด และลำต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดนะคะ จากนั้นให้วาดรูปลักษณะและส่วนประกอบภายในของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ซึ่งภายในเมล็ดถั่วเขียวก็จะมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เป็นส่วนนอกสุดของเมล็ด ซึ่งจะทำหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดค่ะ รากแรกเกิด คือส่วนที่เจริญเติบโตไปเป็นรากที่แท้จริง ลำต้น คือส่วนที่เจริญเติบโตไปเป็นลำต้นที่ใหญ่ขึ้นในอนาคตค่ะ ยอดแรกเกิด ก็คือใบเล็กๆที่อยู่ตรงกลางเมล็ด ซึ่งจะเจริญเติบโตไปเป็นใบในอนาคตค่ะ และใบเลี้ยง ใบเลี้ยงของพืชนะคะ สำหรับพืชใบเลี้ยงคู่ก็จะมีใบเลี้ยงอยู่สองใบค่ะ ส่วนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก็จะมีใบเลี้ยงเพียงใบเดียว ซึ่งใบเลี้ยงนะคะก็จะทำหน้าที่ในการเป็นอาหารสะสมที่ใช้สำหรับเลี้ยงต้นอ่อนของต้นพืชค่ะ บันทึกกิจกรรมการทดลอง ให้เด็กๆนะคะ บันทึกกิจกรรมการทดลอง โดยการวาดรูปแสดงลักษณะภายนอกของเมล็ดถั่วเขียว และวาดรูปแสดงลักษณะภายในของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ พร้อมด้วยระบุส่วนที่พบของเมล็ดถั่วเขียวด้วยนะคะ จากการทำกิจกรรมการศึกษาโครงสร้างของเมล็ดพืชนะคะ พบว่าลักษณะภายนอกของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ประกอบไปด้วยเปลือกหุ้ม รอยแผลหรือว่าขั้วของเมล็ดนะคะ และก็ใบเลี้ยงค่ะ ส่วนลักษณะภายในของเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ประกอบไปด้วยรากแรกเกิด ลำต้น ยอดแรกเกิด และก็ใบเลี้ยงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างของเมล็ดถั่วเขียวแล้ว เด็กๆพบอะไรบ้างเอ่ย อ่า สำหรับเมล็ดถั่วเขียวนะคะ เด็กๆก็จะพบเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ ซึ่งภายในเมล็ดนะคะ ก็จะพบยอดแรกเกิด รากแรกเกิดนะคะ พบลำต้น แล้วก็ยังพบใบเลี้ยงของพืชด้วยค่ะ สำหรับใบเลี้ยงนะคะ ก็จะมีหน้าที่สำหรับสะสมอาหารเพื่อเลี้ยงต้นอ่อนของถั่วเขียวนะคะ ให้เจริญเติบโตค่ะ สำหรับกิจกรรมการทดลองการศึกษาโครงสร้างของเมล็ดพืชนะคะ ก็จบลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในการทดลองครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ